ก็มาเจอกับช่องหนุ่มภูตะวันนะครับ วันนี้
ได้จัดแจกัน
มาอยู่ที่
นอกร้านเนาะ วันนี้อยู่นอกร้าน
ร้าน ร้านอาจารย์เปรมเหมือนเดิมครับ ร้านดอกไม้ผู้รักษา นี่ครับ
คนจัดก็เหมือนเดิม
ครับ
คนจัดก็คนเดิม
วันนี้จัดที่หน้าร้านเลย
แต่กันมันใหญ่หน่อยมันอยู่ในร้านมันอึดอัด ก็เลยออกมาจัดข้างนอกก็เลย
ที่จริงอ่ะจัดเสร็จแล้วหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ผมเพิ่งจะมา ก็เลย ถ่ายตัวที่สองให้ดู นี่คือตัวแรกที่จัดเสร็จ ใช่เลยครับ
เดินได้แต่ฟ้า
เดี๋ยวเรามาดูด้าน ด้านหน้า ด้านหลังคนจัดแต่ว่าเป็นด้านด้านหน้าครับ <laughs> ใช้เฟิร์นมะขามครับ
เฟิร์นมะขามใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เฟิร์นเลยอ่ะ
สบายนางนั่นแหละไม่คล้ายๆเนี่ยแต่มันยาวก็เรียกเรียกเฟิร์นสบายนาง
เฟิร์นนะ อืม
แต่มันเป็นเฟิร์นมะขามเลย
บ้าง
วันนี้จะไม่คุยกับผู้ชมเลยนะ
เดี๋ยวกำลังกำลังใช้สมาธิอยู่
เออจะปักอย่างเดียวเลยนะครับ จะไม่บอกท่านผู้ชมเลยเลยว่าจะปักยังไงมายังไง
ให้ปักเลยฮะ
อ๋อ
คิดยังไงปักเลย
อ๋อคิดในใจ
คิดในใจปักได้เลย
อืม
คิดยังไงก็ปักอย่างนั้น เนี่ยครับปักนี้นะครับ อันนี้ อันนี้เขาจะไปตั้งข้างนอกเป็นงาน งานอะไรก็ไม่รู้งานโรงเรียนนั่นแหละงานโรงเรียนครับใต้ศิลป์ งานโรงเรียน แล้วก็แอลเรียมสามช่อ
เอลเรียม
สีขาว
เอลเรียมสีขาว
อันนี้หนึ่งต้น
ใช้ดอกโมก
ดอกโมกครับ แล้วตัดแต่งกิ่งใหม่นิดนึง นี่ครับ ตัดลงไป อืม วันนี้ปักข้างนอกนะครับ ปักข้างนอกร้านวันนี้ รู้สึกคนปักก็จะเหนื่อยเหนื่อยหน่อย เมื่อคืนนี้กินยา กินยาคลายเส้นเข้าไปโอ้โห ง่วงนอนทั้งวันเลย มันเล่นซะ รู้สึกว่าง่วงอยู่นะง่วงง่วงอย่างนี้ มันอึนๆมึนๆยังไงไม่รู้
ถ้าใครสนใจจัดดอกไม้แบบนี้ก็
ก็
ติดต่อที่ยานเปรมได้นะครับ
ต่อได้เลยครับ
ร้านดอกไม้
ก็มีหลายแบบนะวันนี้แต่ดอกไม้มันวันนี้ขายกันหมดแล้ว
พุทธรักษา
แล้วลูกค้ามาเหมา
ช่วงนี้โยกย้ายไงครับช่วงเกษียณราชการอะไรเงี้ยก็ก็เลยต้อง
เออใช่ เดี๋ยวลูกค้าเหมา เหมาเหมา ต้องใส่กาวหน่อยนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ใส่กาวเดี๋ยวมันจะหลุด ให้มันแน่นแข็งแรง เพราะกาวนี้เวลามันแห้งแล้วมันจะแข็งแรงมาก แน่นมาก ได้แล้วครับหนึ่งต้น ขึ้นมาแล้วครับนะครับ ใส่ ใส่ก้นใช่นะ
ไม่หรอกครับ ตามด้วยพีโอนี่
ตามด้วยพีโอนี่นะ พีโอนี่
ผมจะเรียกสีอะไรดีเนี่ยพีโอนี่สีนี้
สีออกแบบ สีทองทอง
เนาะ
ออกส้มทองเหลืองทอง
เหลืองทองเหรอ ส้มทองเหลืองทองเหรอ พีโอนี่
เรียกไม่ถูกเหมือนกัน สีมันสวยดีนะ สีมันดูแปลกๆนี่สีมันดูแบบ จะทองก็ไม่ทองจะเหลืองก็ไม่เหลืองอ่ะ ส้มก็ไม่ส้มอ่ะ
อืม
แต่สีมันคลาส จ้าบเลย จ้าบเลย ต่อก้านหน่อยอะไรเงี้ยนิดหนึ่ง ให้มันกระจายกระจาย ตาส หรือต้องใช้ นิดนึง เนี่ยครับ นี่นะครับ ไม่ค่อยได้ยินเสียงนะ
เสียงอะไรครับ
อ่ะ
เสียงแอร์นะครับ
เปิดแอร์นะ แอร์มีไหมเปิดแอร์ไหม ไม่เปิดไม่เปิด ร้อน ร้อนนิดนึง เชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับเชิญครับเชิญได้เลยครับ
เชิญได้เลยครับเชิญได้ครับ วันนี้อยู่หน้าร้านครับเชิญได้เลยครับ
เชิญได้เลยครับ เราได้ไปวันไหนถามได้เลยครับ
อืมอยากจะจัดที่แบบเป็นดอกบัวไหมคะ
ครัวไหว้พระเหรอครับครัวไหว้พระต้องสั่งครับเอาเป็นแบบไหนครับ เอาใหญ่เอาเล็ก
เดี๋ยวขอเดินดูว่า
ได้ครับเชิญดูได้ครับ นั่นก็มีนะครับสนใจ เป็นคู่หรือว่าเป็นเดี่ยวครับ
ต้องดูที่
เป็นคู่เดี๋ยวให้อาจารย์เขามาก่อน
ผม คาร์เนชั่นต่อด้วยคาร์เนชั่น
คาร์เนชั่นครับ
ใครเนาะลูกค้าเหรอ
เออว่า ฮัลโหล อ่า ไม่ไปทำไม ที่ไหน อ๋อรถอะไรรถออกรถเก๋งเหรอ อ๋อก็ได้ไม่เป็นไร อืมอืม อืมอืม อืม รถนะ แป๊บนึงนะ นี่ครับ แซมครับแซมตัวนี้แซมนะครับใส่สักแซมนะครับ ไม่คล้ายกัน ให้มันคือกันเลย เห็นไหม แต่มันคือกัน เดี๋ยวกันนะเอาข้างๆไปก่อนเดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวจะงง
ครับ ครับ
คนจัดก็จะงงไม่ใช่หรอ แซมนะครับแซม แซมเข้าไปก่อน แซมไปเรื่อยๆ แซมไปเรื่อยๆนะครับ
ดูเป็นรูปเป็นร่างยังครับ
เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ดูดีแล้ว อะไรก็ดูดีแล้ว ดูดีดี ใกล้เคียงกันแล้ว ใกล้เคียงกันแล้วใกล้เคียงกันแล้ว
คู่นี้จัดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่กี่พันหรอกสี่พันกว่าบาท
สี่พันกว่าบาทนะครับ
แต่กันใหญ่นะมันจะมันเป็นพลาสติกเหตุกันตัวนี้เป็นพลาสติกแต่ก็อยู่ทนนะ ทนทน ราคาดอกไม้ไม่แพงนะครับ <coughs> ไอ้อะ ได้ราคาพิเศษเลย มาด้วย เนี่ยครับ
คือยังไงกลุ่มนั้น
คุณไม่ได้
ลูกค้าอะไรครับ
ลูกค้ามาแล้ว ค้ามาแล้วจ้า
โอ้
อ่ะ เสร็จแล้วอันหนึ่งครับ เหลืออีกอันเดียว
พี่จูน หรือว่าไอ้นี่ก่อน
ต้องเอาไว้นี้ก่อนไว้บนรถไม่ได้ ถ้าเป็นรถละลายแน่เลย
ค้ากำลังมาพอดีเลย
เจ้าของแจกันมาแล้ว
ผมจะกันมาแล้วครับ
พูดถึงใบนี้เป็นพลาสติกใช่ไหมคะ
ใช่ครับสีมัน
ตอนแรกยังใจยังใจยังนึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เขียวเลยอะไรเงี้ย
มันเขียวครับมันเป็นอย่างนี้แหละครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องเขียวแล้วมันเขียวมันแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้เด่น ไม่สวย
ตอนนี้เราเสริมถักกัน
เราเสริมฐานได้ไหมไม่น่าไม่น่าจะ
เสริมฐานเหรอเสริมฐานแบบนี้เหรอ
ก็ก็คือหมายไปหาโต๊ะแบบนี้ตั้ง
ก็ไปหาโต๊ะมากับแบบนี้ตั้งได้ครับ
อืม
ตั้งได้ครับแล้วเราหาอะไรล็อกมันหน่อย
ทรงสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย
เพราะว่ากลัวลมมันพัดไง
เวลาเราอยู่ในห้องประชุมมันไม่มีลมอยู่แล้ว
ใช่ อ๋อไม่เป็นไรทางนั้นได้
ห้องแอร์ จังหวะหน้าเวที จะหามาตั้งให้มันสูงขึ้น
เดี๋ยวหน้าเวทีก็หาอะไรตั้งหน่อย
อะไรจ๊ะ
กินหมา
เออเอ้ยเอานี้เอานี้
ให้ได้แข็งแรง
เนี่ยตอนนี้ จะไปทำต่อให้
ก็จะเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม
สี่แก้ว เบื่อกันด้วย
ท่านผู้ชมฮะก็จะเสร็จแล้วนะครับ
มีลูกขอเปล่า ปรากฏว่าแก้วหกสิบ พี่น่าจะจำไม่ได้ว่าเคยมาปักเมื่อ
หลายปีแล้ว
สักหลายปีแล้วล่ะของจากนครปฐมอ่ะ ตอนนั้นตอนนั้นท่านสวรรคตใหม่ๆมั้งสีเหลือง
มันก็ลูกค้าคนเนาะ
เยอะนะ
เยอะอยู่
ตอนแรกพี่ ชุดก่อนอะพี่ปักสีขาวก่อนมาโอ้พี่นี่สวยเลยบอกใจเย็นๆยังปักไม่เสร็จ
อันนี้สีเหลืองสีส้มสีทองทอง ก็สวย
ถ้าถ้าสีเหลืองได้เล่มไอ้ยาวๆแบบนั้นไม่สวยหรอคะเล่ม
อันไหนฮะ
ไอ้ที่ยาวที่นกอะค่ะ
ทองทอง นี่เหรอ
ใช่ ถ้าถ้าเป็นสีเหลืองนั้นสวยนะ น่าจะดูดีนะ
อืมมันก็คนละอย่าง
อืม
อันนั้นมันก็จะแบบสีมันก็ มันก็ต้องแมทกัน
อืม
จริง
นะคะ
สีต้องแมท
ครับผม
เดี๋ยวพี่ขยับ เดี๋ยวลืมไม่ใช่นะจ๊ะ
มันก็ได้อยู่ แต่มัน
คือคือใส่ใบนี่ก็คือเสร็จใช่ไหมครับ
ใช่ ก็เสร็จ แล้วก็แถมอะไรลูกค้านิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ยังไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเพิ่ม
แจกันนี้อ๋อมันปลูกดอกไม้น้ำได้ไหม
ปลูกได้ครับ
นี่ใบเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ซื้อมาร้อยห้าสิบบาท
อืม
เป็นเจอกันทรงแก้วแก้วอ่ะทรงแก้ว
เออเราใช้ปลูกต้นไม้
ใช่ได้ครับได้ได้ แต่ต้องแช่น้ำ
อืม แล้วปกติพี่จะพี่ใช้ปักอะไรคะเนี่ย ปักดอกไม้เหมือนกัน
ปักดอกไม้ตรงนี้เนี่ยพวกอย่างประมาณนี้ครับเนี่ยจะกันเนี้ยเนี่ย ใส่ได้กันได้
อ๋อ เดี๋ยวขอเบอร์โทรมั่งดีกว่าเผื่อว่าเวลาคราวหน้าเวลาเทศกาลโยกย้ายเราสั่งดอกไม้แห้งดีกว่าจะได้อยู่นาน
ได้ครับวันนี้ เนี่ยวันก่อนเขาเพิ่งมาเอาไปหมด
ๆอ๋อ
โยกย้าย ลูกค้าเพิ่งเอาไป เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนะ
ตามนั้นเลย
เบอร์อะไรนะคะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่ห้าห้า
สี่ห้าห้า
หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง
หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง
อ่า
ร้านดอกไม้
พุทธรักษา
พุทธรักษาเหรอคะ
ครับผม อะไรนะพุทธรักษาร้านดินหลังร้านเดิมที่เดิม เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับนะฮะ
ปิดคลิปให้หน่อยครับ
ฮะ
ปิดคลิปให้หน่อยครับ
เป็นคลิปนะครับแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม YouTube ของช่องหนุ่มภูตะวันวันนี้อาจจะไม่ค่อยพูดเยอะเพราะว่า อ่าตั้งใจตั้งใจว่าเออกลัวมันที่ไม่เหมือนกันไงถ้าจะกันเดี่ยวๆจะ พูดได้เยอะหน่อย แต่นี่มันมันพอมันเป็นคู่กันแล้วก็ต้องแบบเก่งนิดนึงกลัวมันไม่เหมือน <laughs> ก็ ไว้ชมกันในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากนะครับ